สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้พิกัดอยู่หมู่ 8 ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินคือ 1 ไร่พอดีเลย เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส.4 จนะคะ ตรงนี้เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 1,500,000 บาทนะคะ ราคาเนี้ยรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส.4 จ โอนได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ติดภาระใดๆ ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดงแค่ 2 กิโลนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะเนี่ยนะคะ หน้ากว้างติดถนน 45 เมตรนะคะ หันหน้าออกทิศใต้นะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 10 เมตรนะคะ ขนาดที่ดินคือ 1 ไร่พอดีเลย ที่ดินเจ้าของถมไว้ให้เรียบร้อยนะคะนี่ นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะติดกับ บ่อเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็จะมีวิวเขาเห็นด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีเพื่อนบ้านเยอะเลยเนี่ย เพื่อนบ้านกำลังปลูกสร้างบ้านใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดง 2 กิโลนะคะ หรือใกล้ๆเลยที่เข้ามาปากทางเนี่ยที่เข้าสะดวกจะเป็นวัดบ้านบุ่งนะคะ ห่างจากที่ดินของเราอ่ะ 1.5 กิโลนะคะ หรือจะไปตลาดโรงเกลือนะคะ ห่างจากที่ดินของเราก็คือ 2 กิโล วัดเขานางบวชนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 4 กิโล หรือจะไปโลตัสนะคะ แล้วก็ตัวโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 8 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเราคือ 85 กิโลนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะเห็นเสาแดงๆเนี่ยค่ะ ขอบเขตนะคะ จนถึงเสารั้วเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ 45 เมตรนะ หน้ากว้าง ลูกค้ามาลูกค้าก็สามารถปลูกบ้านสร้างบ้านได้ทันทีเลยนะคะ พิกัดจะอยู่หมู่ 8 นะคะ หมู่ 8 ตำบลสาริกานะคะ ถ้าไปวัดหลวงพ่อปากแดงอะค่ะ มันก็จะมีถนนด้านเนี้ยค่ะ ออกได้เลยนะคะ ตัวที่ดินของเราเนาะ เนี่ยวิวเขาจะอยู่ด้านหลังนะคะ วันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิดนะคะ ก็จะวิวเขาก็จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่เนาะ ที่ดินของเรานะคะ1ไร่นี่เหมาะสำหรับปลูกบ้านปลูกต้นไม้นะคะ มีบ้านสวนเล็กๆนะคะเหมาะเลย ดูแลได้ทั่วถึงเนาะเผื่อบางคนแบบ ซื้อที่ดินแปลงใหญ่อะค่ะ เราก็ต้องมาตัดหญ้ามาทำ ดูแลอีกบางคนไม่มีเวลาเนาะ1ไร่เนี่ยเหมาะเลย แบ่งสรรปันส่วนพื้นที่นะคะจัดสรรดีๆนะคะเหมาะมากๆ ขอบเขตของเรานะคะสีแดงตรงนู้นนะคะหน้าถนนคอนกรีตนะคะจนถึงเสาตรงนี้นะคะอันนี้คือ1ไร่ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อเพื่อนบ้านเนาะ เจ้าของถมไว้ให้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะหากลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งนะคะโทรได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ